คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟรมแฮโทนิก ผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ คนเผาผีสายที่สอง คุณโฟมันชกินนะคะ อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ คุณโฟมันชกิน เอาอ่านถูกไหมคะเนี่ย
ถูกครับ สวัสดีครับพี่ออมครับ
เรื่องนี้มิตรรักมิตรหลอนเป็นยังไง เชิญเล่าให้ฟังได้เลยค่ะ
ผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับ อยู่หมู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ
เรียนมาด้วยกันตั้งแต่เตรียมอนุบาลเลยครับ
อืม
ชื่อว่าวิวครับ
ค่ะ
ตัวผมกับวิวเนี่ย เอ่อ จะเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วเวลาที่ผมย้ายโรงเรียนไปไหนเนี่ย แม่ของวิวก็จะให้ย้ายไปด้วยครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยมาจนถึงวัยมัธยมเลยครับ
ค่ะ
พอช่วงมัธยมเนี่ยเข้าไปเรียนในตัวอำเภอครับ อ่า ส่วนตัวผมเองไม่มีรถมอไซค์ครับ จะอาศัยติดรถมอไซค์ไปกับวิวครับ
ค่ะ อืม
วันนั้นเป็นช่วงประมาณ ม.สาม ครับ
ค่ะ
วันนั้นฝนตกครับ แล้วทีนี้ เอ่อ คุยกันกับวิวไว้ว่าจะไม่ไปครับ พอดีผมโดนแม่บ่น แล้วฝนมันซาลงช่วง เจ็ดโมงครึ่ง
อืม
ผมก็เลยขึ้นรถของโรงเรียนน่ะครับไป
ค่ะ
พอไปถึงโรงเรียนก็ทักบอกวิวครับว่ามาแล้วนะนั่นนี่ วิวก็บอกว่าจะตามมาครับ แล้วก็เห็นเงียบไปเลย
อืม
ไม่เห็นมาที่โรงเรียนผมก็นึกว่าคงจะไม่มาแล้วแหละ
ค่ะ
ที่โรงเรียนเนี่ยเขาเก็บโทรศัพท์ครับ หลังจากเข้าแถวเสร็จ ผมได้เล่นโทรศัพท์อีกทีหนึ่งประมาณช่วงพักเที่ยงครับ
อืม
ก็เลื่อนไถฟีดในเฟซไปเรื่อยครับเลื่อนดูนั่นนี่
ค่ะ
ก็ไปสะดุดตากับเพจของกู้ภัยครับ
ค่ะ
ที่ อ่า อยู่ในโซนที่ผมอยู่อะครับ ก็ไปเห็นข่าวอุบัติเหตุครับ เนื้อข่าวก็อ่านไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจครับ ไปสะดุดตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุคือ ทางออกจากหมู่บ้านเส้นที่จะมาโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็กำลังกินข้าวอยู่ครับ เลื่อนอ่านไปก็ไปอ่านเจอว่าเป็นเพื่อนตัวเองครับ
อืม
ช้อนเนี่ยหล่นจากมือเลยครับ
โอ้โฮ
ผมพอเห็นแบบนั้นแล้วก็ขออาจารย์กลับบ้านเลยครับ
ค่ะ
มาถึงที่บ้านเนี่ย ก็มาเจอยายวิวครับ อยู่ที่บ้าน เพราะว่าแม่วิวไปกับวิวที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็เก็บบ้านช่วยยายครับ เตรียมจัดงาน เพราะว่าทางบ้านที่ภาคอีสานเนี่ย เขาจะจัดงานกันที่หมู่บ้านครับ
ค่ะ
จัดที่บ้านของคนเสียชีวิตเลย จะไม่จัดกันที่วัด
อืม
เอ่อ ร่างของวิวเนี่ยจะมาถึงบ้านช่วงประมาณ สี่โมงเย็นครับ เกือบ ๆสี่โมงเย็น
ค่ะ
ก็ช่วยงานปกติ จนถึงหลังจากที่พระสวดเสร็จครับ ทางภาคอีสานเนี่ยหลังจากพระสวดเสร็จ เขาจะเลี้ยงข้าวแขกต่อครับ ผมก็เสิร์ฟข้าว เสิร์ฟน้ำ หลังจากแขกกินกันเสร็จ ผมก็เก็บจานเก็บอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็จะกลับบ้านนอน แม่ของผมเนี่ยบอกกับผมว่า "ไปจุดธูปบอกวิวหน่อยว่าจะกลับแล้วนะ นั่นนี่
อืม
" ผมก็จุดขอปกติครับ ผมก็จุดขอปกติ แล้วก็ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทกันน่ะครับ ก็พลั้งปากพูดไปว่า
ค่ะ
"ขออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง อยากให้มาอยู่ด้วย อยาก อยากมีติดตัวไว้ อยากให้มาอยู่ด้วยตลอด" คืนนั้นก็กลับบ้านไปไม่มีอะไรครับ
อืม
จนรุ่งเช้ามาครับ แม่ของวิวได้ยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งให้ผมครับ นั่นคือ ยางมัดผมครับ ที่เป็นยางยืดตัวม้วนๆ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรกับผม บอกแค่ว่า "วิวมาเข้าฝันบอกให้เอาให้" ผมก็รับมาไม่ได้คิดอะไรครับ
อืม
ก็ช่วยงานจนถึงเย็นเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
จนพระสวดเสร็จ แขกกินข้าวเสร็จ เก็บของเสร็จ ผมก็กลับมานอน คืนนั้นก็เริ่มตั้งแต่ สามทุ่ม เลยครับ
ค่ะ
บ้านของผมเนี่ย ชั้นล่างจะเป็นปูนครับ ชั้น สอง เนี่ย บ้านส่วน อ่า ที่บ้านของผมจะเป็นไม้เฌอร่าครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่มีสะ มันไม่สามารถที่จะมีอะไรเคาะตัวบ้านชั้น สอง ได้ ในคืนนั้นน่ะครับ มันเริ่มมีเสียงเคาะที่ชั้น สอง เนี่ย รอบตัวบ้านเลย ตั้งแต่ สามทุ่ม เลยครับ
อา
ตอนแรกก็ ผมก็พูดบนที่นอนครับ เพราะผมนอนอยู่ชั้น สอง ผมก็พูดไปประมาณแบบ
ค่ะ
เออ รู้แล้ว ได้แล้ว อะไรเงี้ยครับ เสียงเคาะก็ไม่หยุดครับก็เคาะรอบบ้านวนอยู่งั้นน่ะครับ
อืม
วนไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ จนเวลามาถึงช่วงประมาณ ตีสาม ครับ
ค่ะ
ด้วยความที่ง่วง ทั้งง่วงนอน ทั้งโดน มีเสียงเคาะรบกวนนั่นนี่ มันไม่สามารถนอนได้เลยครับ
อืม
มันทำให้ผมหงุดหงิด ก็เลยเปิดหน้าต่างครับ
ค่ะ
ที่ชั้น สอง เพราะผมนอนอยู่ชั้น สอง เปิดหน้าต่างแล้วชะโงกหัวออกไป แล้วก็บอกว่า "เออ ได้แล้ว รู้แล้ว" เสียงถึงเงียบไปครับ
อืม
แล้วก็พอรุ่งเช้าตื่นมาก็ไปช่วยงานเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้แม่วิว บิวฟัง ก็ ท ก็ ก็พูดให้แกฟังครับ แกก็ถึงบอกว่า ยางมัดผมเส้นที่ผมได้มา คือเส้นที่ เอ่อ บิวมัดติดหัวเลยครับ
ค่ะ
ในตอนที่เสีย
อืม
อ๋อ ผมขอเล่า อ่า เรื่องศพของวิวก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
จุดที่เขาเสียเนี่ย เป็นจุดที่ออกมาจากหมู่บ้านครับ
อืม
จะเป็นทางโค้งที่จะขึ้นมาในตัวอำเภอ วิวเขาหลุดโค้งครับ เพราะว่าเหมือนวันนั้นฝนตกแล้วถนนลื่นด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็วิวเนี่ยเป็นคนที่ขับรถเร็วมาก ๆ
ค่ะ
เขาตกลงไปในคูนาครับ ท้องนากับถนนเนี่ย น่าจะสูงน่าจะเกือบ ๆ สอง เมตรได้ครับ
อืม
สภา อ่า ร่างของวิวเนี่ย ตั้งแต่สะดือขึ้นมาจนถึงหัว
ค่ะ
นอนคว่ำครับ แล้วก็ตั้งแต่สะดือลงไปจนถึงเท้าเนี่ย นอนหงายครับ เรียกง่าย ๆ ก็คือตัวบิดเลย
โอ้ย อืม
คนไปเจอตอนช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ได้มั้งครับ
ค่ะ
ส่วน เอ่อ ที่คุยกับยายวิว คือวิวออกจากบ้านตั้งแต่เกือบ ๆ เก้า โมง ก็คือหลังจากที่คุยกับผมเสร็จ หนังยางเส้นที่แม่เอามาให้ คือหนังยางเส้นที่วิวมัดบนหัว
อืม
ในตอนที่เสียเลยครับ
ค่ะ
เป็นหนังยางเส้นเดียวกัน เอ่อ แล้วพอผมรู้เรื่องผมก็ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ผมก็จุดธูปบอกว่า
อืม
เออ รู้แล้วนะ ได้แล้วนะ เหมือนบอกซ้ำอีกรอบอะครับ เพราะว่ากลัวตอนกลางคืนมีเสียงเคาะอีก เพราะว่าคนที่บ้านนอนไม่ได้เลย
ค่ะ อา
แล้วก็คนละแวกบ้านที่อยู่ใกล้ ๆ กันน่ะครับ เขาก็บอกว่า เออ เหมือนเห็นเงานะแถวบ้าน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บอก คืนนั้นก็ช่วยงานปกติครับ เสร็จ
ค่ะ
กลับบ้านช่วง สามทุ่ม เหมือนเดิมเลยครับ เสียงเคาะมาอีกแล้วครับ
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ก็บอกในบ้านยังไงก็เสียงเคาะก็ไม่หยุดเหมือนเดิมครับ
อืม
บวก แล้วมันเป็นความหงุดหงิด เพราะว่าเมื่อวานนอนน้อย บวกกับวันนี้เคาะเรื่อย ๆ จนถึงช่วงประมาณเที่ยงคืนครับ หงุดหงิดแบบทนไม่ไหวเลย ผมก็ชะโงกหน้าออกไปเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็บอกว่า "ได้แล้ว รู้แล้ว" เสียงถึงเงียบไปครับ
อืม
พอข้ามคืนที่ สอง ที่เคาะเนี่ย เช้าวันต่อมาจะเป็นเช้าวันจันทร์ครับ
ค่ะ
เป็นวันที่เผา วันที่เผาเนี่ยผมไม่ได้บวชให้ครับ เพราะว่าก็ช่วยงานนั่นนี่ ตอนเย็นมาก็เคาะเหมือนเดิมครับ แต่มันเป็นเหมือนเราจับจุดได้ว่า เราต้องบอกยังไงเสียงถึงจะเงียบ
ค่ะ
ก็เวลาประมาณ สามทุ่ม เหมือนเดิมครับ เสียงเคาะรอบบ้านมาอีกแล้ว
อืม
มาตั้งแต่ผม ย อาบน้ำยังไม่เสร็จเลย ก็ชะโงกหัวไปก็เงียบครับ ความ ความเฮี้ยนเนี่ย ความเฮี้ยนของวิวเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ช่วงผมขึ้นมหาลัยเลยครับ เพราะว่ายางมัดผมเส้นนี้ เอ่อ ไม่ได้เข้าพิธี ทางภาคอีสานเขาจะเรียกว่า สูตรถอนน่ะครับ ผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ที่ว่าจะมีของคนตาย แล้วก็ไปเรียกวิญญาณตรงจุดที่เกิดเหตุ
อา
แล้วก็มาสูตรถอนที่เมรุต่อ
ค่ะ
ผมไม่ได้เอาเข้าร่วมพิธีด้วยครับ เพราะว่าแม่ของบิวก็ไม่ได้บอกอะไร
อืม ค่ะ
จนผมขึ้นมามหาลัยครับ
อืม
ผมก็พกยางเส้นเนี่ยครับ ติดตัวขึ้นมาด้วย พอขึ้นมหาลัยเนี่ย ผมไม่ได้บอกเพื่อนหรือไม่ได้บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับเพราะ
ค่ะ
วัยมหาลัยผมคิดว่า ถ้าสมมุติว่าเราพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังแล้วเขาไม่เชื่อ เขาจะดู เขาจะมองเราว่างมงายไหม นั่นนี่ อ่า มันเป็นความคิดแบบของเด็กคนหนึ่งอะครับที่เข้ามาเรียน
อืม
ผมไม่รู้ว่าชีวิตมหาลัยมันเป็นยังไง ก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย
ค่ะ
จนย้ายมาอยู่หอหอหนึ่งครับ หอนี้ หนึ่ง ห้องอยู่ได้ หนึ่ง คนครับ ถ้าจะอยู่ สอง คนเนี่ย ต้องจ่ายค่าเช่าร่วมเพิ่มในแต่ละเดือน
ค่ะ
ห้องผมจะอยู่ชั้น หนึ่ง ครับ หลังห้องเป็นทางเดินผ่านเข้าตึก ทีนี้ผู้ดูแลหอเขาเห็นมีผู้หญิงใส่เสื้อสีขาว ยืนอยู่ในห้องประมาณ
อืม
สามถึงสี่ วันเนี่ยครับ
ค่ะ
วันที่ สี่ เขาก็ทักหาผม เพราะว่า
อืม
เอ่อ ทักหาผมช่วง ห้าโมงเย็น ครับ ผมออกไปนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนอยู่ว่า
ค่ะ
เอาแฟนมาอยู่ด้วยในห้องทำไมไม่ทำเช่าร่วมอะ อย่างเงี้ยครับ
อา ๆ
ผมก็ตอบกลับแกเลยว่า อ่า ผมอยู่คนเดียวครับ เข้าไปดูในห้องให้หน่อย ห้องไม่ได้ล็อก ผมกลัวของหาย
อืม
แกก็เข้ามาดูในห้องเนี่ยครับ แกก็บอกว่าไม่มีใคร ไม่เจอใครเลย
ค่ะ
แกก็รีกล้องดูทุกอย่างมันก็ ไม่มีใครเข้าออกอะครับ ซึ่งในห้องมันก็ไม่มีอะไร ก็ สุดท้ายผมก็เล่าให้แกฟังหลังจากที่แกบอกว่ามารีกล้องแล้วก็ไม่ ก็ไม่เห็นใคร แต่ว่าทำไมเห็นคนยืนอยู่ในห้อง ก็ถึงเล่าให้แกฟัง
ค่ะ
แกก็ถึงเข้าใจครับ จน มา เอ่อ หลังจากเรื่องนี้ผ่านไปประมาณน่าจะเกือบ ๆ สอง เดือนครับ ผมกับเพื่อนมหาลัยเนี่ย ก็มีมาดื่มกันที่ห้องครับ
อืม
อันนี้ผมขอใช้ชื่อย่อเพื่อนที่โดนนะครับ
ได้ค่ะ
หลังจากดื่มกันเสร็จเนี่ย ก็เมาครับ คนไหนที่อยู่โซนหอเดียวกันกับผม เขาก็จะกลับไปนอนหอตัวเอง
อืม
มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับที่กลับไปไม่ได้ เพราะว่ากลัวด่านแล้วเอารถมอไซค์ตัวเองมา อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอดีอุบลมันเป็นเมืองลือเรื่องด่านอยู่แล้ว เขากลัวกัน
อืม
เอ่อ ก็นอนที่ห้องครับ แล้วด้วยความเมาบวกกับผมไม่ได้เล่าเรื่องยางมัดผมเส้นนี้ให้เพื่อนฟัง เพราะปกติผมจะสวมไว้ที่ปลายเตียง
ค่ะ อา
เพื่อนก็ไม่รู้ครับ หยิบยางมัดผมเส้นนั้นขึ้นมา แล้วก็คล้องแขน แล้วก็นอนลงไปเลย
ค่ะ
เพื่อนหลับไปน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งครับ
อืม
อยู่ดี ๆ ก็ร้องขึ้นมา แล้วก็ถามผมว่า "ดึงผมเหรอ ดึง ดึงผมมัน เอ่อ มึงดึงผมกูเหรอ?" อะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
ผมก็บอกว่า "ไม่ได้ดึง ไม่มีใครดึง อยู่กันคนละมุม มันจะไปดึงได้ยังไง
อืม
" มันก็ลุกขึ้นมา มันฟัง มันก็อารมณ์คนเมาอะครับ มันก็นอนลงไปต่อ พอนอนลงไปต่ออีกสักพักหนึ่งครับ ทีเนี้ยลุกขึ้นมาโวยวายใหญ่เลยครับ ตะโกนสุดเสียงแบบจะหยุดดึงได้หรือยัง หรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมก็เลยได้เปิดไฟในห้องให้มันสว่างที่สุด ก็ดูครับ สิ่งที่เห็นคือ เพื่อนคนที่โดน ที่บอกว่าโดนดึงผมอะครับ
อืม
เอายางมัดผมเส้นนั้นน่ะครับคล้องแขนแล้วก็นอน ยางมัดผมเส้นที่บิวมัดตอนเสียครับ
ค่ะ
เอาคล้องแขนแล้วก็นอนหลับไปเลย ผมก็ พอผมเห็นก็รีบดึงออกเลยครับ แล้วก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง
อืม
เพื่อนมันก็กลัว ๆ ไปเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องที่เจอหนัก ๆ ก็จะเป็นเรื่องแฟนเก่าผมครับ แฟนเก่าผมเนี่ยผมขอใช้ชื่อว่า เตี้ยนะครับ
ค่ะ
วันนั้นครับแฟนเก่าผมเนี่ย เตี้ยเนี่ยหายไปช่วงตี สาม ครับหายแบบหายเงียบไปเลยติดต่อไม่ได้
อืม
จนถึงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่ง ครับ ผมเรียนเสร็จ ผมก็กลับมาที่ห้อง
ค่ะ
แล้วด้วยความที่ขี้เกียจปิดม่านหลังห้อง ผมก็เลยเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ สิ่งที่ผมได้ยินคือเป็นเสียงบิวเลยครับ พูดขึ้นมาประมาณว่า "ไม่ใช่มันตายแล้วเหรอ มันเข้าโรงบาลนะตอนนี้ รีบไปดูมันหน่อย" แต่ว่าจะพูดเป็นภาษาอีสานครับ
อา
พูดแบบ "บ่แม่นมันตายแล้วบ่ ไปเบิ่งมันแหม มันเข้าโรงบาลเดะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ฟ้าวไปเลย ฟ้าวไปเลย" ผมก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้ามา ก็ด้วย ด้วยความที่แฟนเก่ายัง ยังไม่ตอบเนาะ อยู่ดี ๆ ก็หายไปเลย
อืม
ผมก็ทักหาพี่ผมอีกคนหนึ่งครับว่า พาไปมออุบลหน่อย เพราะว่า
ค่ะ
ตัวผมเองอยู่ในเมืองเรียนราชภัฏ ตัวแฟนผมเนี่ยอยู่มออุบล ระยะทางห่างกันประมาณ สิบห้าสิบหก โลครับ ไม่ไกล
ค่ะ
ก็ทักปุ๊บ พี่แกไม่ตอบ ผมก็ ผมก็ไปเองเลยคนเดียว
อืม
ไปถึงอนามัย สิบ ครับ ก่อนถึงมออุบลประมาณกิโลหนึ่ง เบอร์แฟนโทรเข้ามาครับ แต่เสียงคนที่พูดเป็นเสียงแม่
ค่ะ
แม่ของแฟน เขาเล่าให้ฟังว่า เอ่อ เตี้ยเนี่ย เสียการพนันออนไลน์ไป สามแสน ก็คือเงินเก็บทั้งหมดเลยเสียไปวันเดียวแล้ว กินยาเข้าไปประมาณ ร้อยแปดสิบ เม็ด หรือ สองร้อย เม็ด สักอย่างเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วเข้าโรงบาลเลย ซึ่งผมไม่รู้ ผมมารู้เพราะมีเสียงบิวบอกเนี่ยครับ มารู้ตอนจะถึงแล้ว ดีที่ เอ่อ เตี้ยเนี่ยรักษาตัวที่โรงพยาบาลมอครับ มันก็เลยเข้าไปแป๊บเดียวก็ถึง
ค่ะ อืม
ก็ เตี้ยเนี่ยจะเจอบ่อยครับ บางวันก็เจอ
ค่ะ
นอนหัน เอ่อ นอนหันหลังอยู่บางที พลิกตัวกลับมา อย่างเงี้ยครับ ก็เจอผู้หญิงเสื้อขาวนอนมองหน้ามั่ง บางทีก็เจอยืนอยู่หน้ากระจกมั่ง แต่เจี้ยเตี้ยเนี่ยจะเจอบ่อยครับ
อืม
เหมือนเป็นคนจิตว่าง
ค่ะ
เหมือนเป็นคนจิตว่างอะครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าล่าสุดที่เจอกับวิวเนี่ยจะเป็นโดนดึงขาครับ เพราะว่า เอ่อ ยางมัดผม ผมจะคล้องไว้ปลายเตียงครับ เหมือนที่ส่งรูปให้ดูเลยครับ
ค่ะ
ผมจะนอนเตียงฝั่งนั้น ผมโดนดึงขาครับ แล้วเหมือนได้ยินเสียงประมาณว่า ระวังรถ ระวังรถเฉี่ยว
อืม
วันนั้นก็ โดนเฉี่ยวเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนมีคนดึง ดึงเข้าไปข้าง ๆ ทาง เป็นความรู้สึกที่เหมือนมีคนดึงแล้ว เซปุ๊บ รถก็สวนขึ้นไปเลย
ค่ะ
เรื่องจะประมาณเนี้ยครับ
อืม
อ้อ ผมลืมเล่าไป
ค่ะ ได้ค่ะเล่าต่อเลย
เพื่อนผมเสียช่วง ม. สาม นะครับ
อืม
วันที่ สิบสาม วันศุกร์ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ เจ็ด ปีได้แล้วครับ แต่ว่าก็ทุกวันนี้ก็เหมือนเขายังอยู่ด้วยอยู่ เวลาจะมีปัญหาอะไรใหญ่ ๆ เข้ามาเนี่ย เหมือนเขาจะเตือนก่อน ถ้าเป็นเกี่ยวกับอุ อุบัติเหตุ เหมือนเขาจะมาเตือนก่อน ดึงขามั่งอะไรมั่ง บางที บางทีจะออกไปซื้อข้าว อย่างเงี้ยครับ
อืม
อยู่ดี ๆ ป่วยเลยก็มีครับ
ค่ะ
เหมือนได้ยินเสียงแว่วนำมาแล้ว แต่ว่าก็ยังจะออกไปอยู่ เงี้ย อยู่ดี ๆ ก็ท้องเสียขึ้นมาเฉย ๆ ก็มีครับ
อืม
บ่อยเหมือนกัน เหมือนเขาก็ยังห่วงเราอยู่
โอ้โฮ อย่างงี้ต้องแสดงว่า ช่วงตอนที่รู้จักกัน คือสนิทกันมาก ๆ เลย ถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับ ตั้งแต่ รู้จักกันตั้งแต่เด็กเลยครับ เพราะว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันด้วย
อืม
แล้วก็บ้านผมเนี่ยจะอยู่กลางหมู่บ้านเลย
ค่ะ
ส่วนบ้านวิวจะอยู่ท้าย ๆ หมู่บ้านอยู่ขอบ ๆ ห่างกันน่าจะ ห้าร้อย เมตรได้ครับ ไม่ไกล
อืม แล้ว แล้วมีได้บอกเล่าให้กับที่บ้านของคุณวิวฟังไหมคะ เรื่องเนี้ยว่า โอ้โฮ ผ่านมาหลายปีแล้วอะ ยังได้ยินเสียง ยังเหมือนเจออยู่เลยอะค่ะ
เวลากลับบ้านก็ถ้าเจอแม่วิวก็จะเล่าให้ฟังตลอดครับ แกก็จะพูดแค่ประมาณแบบ
ค่ะ
ก็มันบ่ได้สวด บ่ได้ถอนออกเนาะ มันมีอันเดียวที่มันบ่ได้สวดออก อย่าง อย่างอื่นที่อยู่นำมัน เขาก็เอาออกเบิดแล้ว ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณแบบ ก็ไม่ได้สูดถอนออกอย่างอื่นที่ติดตัวไปวันนั้น
ค่ะ
ทั้งรถมอไซค์ ทั้งเสื้อผ้าที่ใส่ก็ทำพิธีหมดแล้ว มีแค่ยางมัดผมอันเดียวที่เอามาให้ แล้วไม่ได้ทำพิธีกับเขา
อืม
มันก็น่าจะยังอยู่ในนั้นแหละ
คือความเชื่อของการทำพิธีอันนี้ มันน่าจะเป็นเรื่องการ เหมือนว่าเอาของที่คนตายเคยใช้ต่าง ๆ ทุกอย่างทำพิธีหมดเลย เพื่อจะได้ให้ดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิของเขา ถูกต้องไหมคะ เหมือนไม่ต้องมีห่วง เหมือนไม่ต้องแบบมาอยู่ผูกติดกับ เอ่อ กับของต่าง ๆ ถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นครับ
อืม แล้ว แล้วมีความคิดไหมคะว่า ตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่เจอว่าแบบ เออ เอาหนังยางไปทำพิธีดีไหม หรือว่าอะไรแบบนี้ ได้ ได้ ได้มีคิดแบบนั้นบ้างไหมคะ?
เอ่อ เมื่อก่อนผมจะมีหมอดูประจำตัวอยู่คนหนึ่งครับ ที่ผมดูกับแกตลอด ผมว่าจะให้แกทำพิธีเหมือนแบบปลดปล่อยให้
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เหมือน ก็ยังอยากให้สิ่ง ๆ นี้ ยังอยากให้ยางมัดผมเนี่ยอยู่กับตัว แต่ว่าดวงวิญญาณก็ไม่ ไม่อยากให้เขามาเป็นห่วง มา
ถูก อืม
อะไรเราแบบเนี้ยครับ เพราะว่าก็เพื่อนสนิทเนาะ
ค่ะ
เรียนด้วยกันมาตั้งแต่เตรียมอนุบาล
อา ๆ
รู้จักกันมาตั้งแต่ สองสาม ขวบ อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วเขาว่ายังไงคะ?
เอ่อ เขาไม่ได้พูดเรื่องที่จะปลดปล่อยเลยครับ เขาพูดแค่อยากได้ คือเหมือนหมอดูคนนั้นเขาพูดประมาณแบบอยากได้ คืออยากได้ยางมัดผมเส้นนี้ไปเลย ถ้าจะปลดปล่อยก็เอามาไว้กับเขา อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เหมือน เขาไม่ได้อยากทำให้เราจริง ๆ อะครับ เหมือนเขาแค่อยากเอาไปใช้งาน ผมกลัวเขาเอาไปใช้งาน หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อ๋อ อาๆ
คำพูดของเขามันก็ฟังดูแปลก ๆ อยู่
อืม
ผมก็เลิกดู เลิกนับถือกันไป ก็ลบเฟซ ลบ ไลน์ ออกหมดเลย
ค่ะ เหมือน เหมือนไม่ได้อยากจะช่วยดวงวิญญาณอันนี้จริง ๆ แล้ว เอ่อ ขออนุญาตเรียก เรียกว่า เอ่อ คุณโฟร์ได้ไหมคะ หรือว่าเรียกว่าอะไรดี?
เรียกโฟร์ได้เลยครับผมชื่อโฟร์ครับ
ได้ค่ะ คุณโฟร์ก็เลยตัดสินใจว่า หมอดูคนเนี้ยไม่เวิร์กแล้ว กลัวว่าดวงวิญญาณของเพื่อนตัวเอง หรือว่า คุณวิวเนี่ยจะไม่ได้ไป ไปสู่ภพภูมิที่ดีจริง ๆ กลัวว่าจะโดนหมอลู อ หมอดูเนี่ยเอาวิญญาณไป ไปใช้งาน ถูกต้องไหม?
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
อืม
เอ่อ ผมดูกับแกครั้งแรกเนี่ย แกพูดเรื่องเพื่อนผมได้ครับ พูดได้แบบที่ผมไม่ต้องบอก แกรู้จุดที่เสีย แกรู้สิ่งที่ผมใช้เป็นสื่อของวิว แกรู้ทุกอย่างเลย
อืม
ผมก็นึกแค่ว่าแกแม่น ผมก็ดูมาเรื่อย ๆ จนวันที่ ผมไม่อยากให้วิวมา มาเป็นห่วงแล้วอะครับอยากปล่อย
ค่ะๆ
อยากให้เขา ไป สักครู่นะครับ
ได้ค่ะ ๆ
<sighs>
ไหวนะ ไหวนะคุณโฟร์
ครับ
ออมว่านะ ตอนเนี้ยระยะเวลา อันนี้ถ้าเกิดขออนุญาตออกความเห็นของออมเองนะคะ ออมคิดว่าระยะเวลามันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่า
อืม ถ้า ถ้าเกิด
เหมือน
อืม ยังไงคะ?
เหมือนเขาเสียเพราะอุบัติเหตุ
อืม
แล้วเขาก็พยายามเตือนเราอยู่เรื่อย ๆ อะครับดึงขามั่ง
อืม
เป็นเสียงมามั่ง ถ้าอยู่คนเดียว เพื่อนที่สนิทกันที่มาห้องบ่อย ๆ บางทีอยู่ด้วยกัน สาม คน อย่างเงี้ยครับ ห้องปิดสนิทหมดไม่มีเสียงเข้า ถ้าจะมีอุบัติเหตุบางทีก็มีเสียง เป็นเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาได้ยินเหมือนกันทั้ง สาม คนก็มีครับ เพื่อนมหาลัยที่ได้ยินเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ได้ยินพร้อมกันก็ ตั้งแต่ได้มาช่วง ม.ปลายเนี่ย เขาก็มีเตือน เตือนตลอดครับ เวลาจะเกิดอุบัติเหตุก็เหมือนจะมีอะไรมาเตือนตลอดเหมือนเขาก็ห่วงเราไม่อยากให้เราประสบอุบัติเหตุมั้งครับ
อืม
เพราะว่าเขาก็เสียเพราะแบบนั้น
อืมเข้าใจ เข้าใจ ทีนี้ออมว่าถ้าเกิดคุณโฟ ออม ออมเข้าใจแหละว่ามันมีความผูกพัน โอ้โฮ เพื่อน เพื่อนสนิท แล้วก็อย่างน้อย ออน อันนี้ออมคิดเองนะ คุณโฟอาจจะรู้สึกว่าอุ่นใจที่ยังมีคุณวิวอยู่ เหมือนว่าคุณวิวเขายังช่วยเตือนเราอยู่ แต่ออมว่าถ้าเกิดถึงเวลา ลองไปหาพระก็ได้นะคะ ทำพิธีเพื่อว่าเขาจะได้ไปสู่ภพภูมิของเขา
เอ่อ ผมอยากเอาไปหาพระท่านอื่นมากเลยครับ แต่ว่า
อืม
หมอดูท่านที่ผมกล่าวขึ้นมาคือพระเหมือนกันครับ ก็
อืม
มีชื่อเสียงเรื่องการดูดวงในเขตที่อยู่เหมือนกันครับ
อืม ออม ออมว่า
พอ
ค่ะ ๆ
ครับ พอผมเจอแบบนี้รอบแรก แล้วเป็นพระด้วย เป็นหมอดูด้วย ผม ไม่กล้าเอาไปให้ท่านอื่น ๆ เลย
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีพี่ ๆ ท่านไหนในเขตอุบลอยาก แนะนำพระดี ๆ อ่า ที่แกแบบปลอดจริง ๆ อะ ลองเม้นต์ ๆ ไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปไล่ย้อนอ่านในไลฟ์สดเดี๋ยวผม
ค่ะ อืม
เผื่อผมจะทำ เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้เพื่อนเป็นห่วงแล้วครับ ผมอยาก
อืม
ให้เขาสบายแล้ว
ค่ะ ออมว่าคุณวิวนะคะ ก็น่าจะรับรู้แหละ แล้วก็เลิกห่วง เพราะว่าออมว่าถึงตอนเนี้ยค่ะ สิ่งที่เราทำได้นะคะ คุณโฟ ออมว่าน่าจะเป็นการส่งให้เขาไปสู่ในที่ที่เขาควร ควรจะไป ในภพภูมิที่ดี ออมว่าเดี๋ยว แล้วก็ เอ่อ เรื่องพระออมว่าลอง ลองดูนะ ออมว่ามี แต่ก็เข้าใจแหละ อะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ฟังนะคะ มีพระทางอุบลที่ไหนอยากแนะนำคุณโฟนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกละกัน ออมว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้
ได้ครับอ่า
นะคะอืม
ผมขอฝากนิดหนึ่งนะครับ สำหรับพี่ ๆ คนไหนที่ รู้จักตัวผมหรือตัววิว หรือทางครอบครัวของวิวนะครับ
ค่ะ
รบกวนไม่ชี้เป้าโพสต์ของทาง เอ่อ กู้ภัยนะครับ ผมไม่อยากให้เข้าไปกดไลก์โพสต์นั้น ผมกลัวมันจะฟีดกลับขึ้นมาอีกรอบ เพราะว่าก่อนที่จะเล่าผมก็ได้มีการคุยกับแม่ของบิว
ค่ะ อืม
แกก็บอกว่า เอ่อ ฝาก ๆ หน่อย ไม่อยาก ไม่อยากเห็นโพสต์โพสต์นั้นแล้ว
อา
เพราะว่าบิวก็เหมือนเป็นลูกคนเดียวอะครับ
อืม ๆ
แกก็ไม่อยากเห็นแล้วโพสต์นั้น แกกลัวคนรู้จัก แกกลัวแบบมีคนรู้จักมาฟังเรื่องนี้แล้ว อยู่ดี ๆ ก็ไปไล่แชร์โพสต์โพสต์นั้นมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ ๆ ออม ออมว่า เอ่อ ต้องใช้คำว่าแบบนี้ คือมันอยู่ใน Social อะเนาะ ออมว่าต้อง อย่าง คือต้องทำใจอะ คุณโฟร์เราอยู่ใน
ครับแต่ว่า
เราอยู่ในโลกเนี้ยเนาะ แบบว่าอย่าง อย่างที่บอกอะ เราไม่สามารถไปห้ามอะไรได้ โดยเฉพาะ Social
ใช่ใช่ครับแต่ว่า
คุณแม่อาจจะยังทำใจไม่ได้ด้วยแหละ แต่ว่า อืม
แต่ว่าก็ขอ
นะสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันต้อง move on น่ะค่ะ
ครับ
คนไปเขาก็จะได้ไปอย่างเป็นสุขด้วย
ทุก
เอาพูดตรง ๆ
ใช่ครับ
อืม เนาะ นะคะ ได้เลย ยังไงแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณโฟร์
ครับ
อืม ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยที่วันนี้มาเล่าให้ฟังกันนะคะ มีช่องทางอะไรอยากฝากไหมคะ?
ไม่มีเลยครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เล่าครั้งแรกด้วย เล่าดีเลย
ได้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลย ยังไงรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ได้เลยครับ พี่ออมเหมือนกันนะครับ
ได้ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน